เชิญครับในส่วนของไอ้นทีประชุมคอตาร์ทำเราสุบเทียในก่อนหน้านี้เคยมาฟ้องเรียนตอนนี้ท่านกองเลขาจะเข้าพิจารณาในคอตลอดที่อเปล่าเรื่องนี้เป็นเป็นวาระที่ฝ่ายเลขานุการได้กําหนดไว้นะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการประชุมผมผมก็คงไม่ออกมาไม่ออกมาเปิดเผยอะไรหรอกครับเอาตรงๆนะ เพราะมันเป็นเรื่องของการประชุมแล้วก็ผมเนี่ยถ้ามีการเสนอวาระก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียก็คงไม่ได้เข้าพิจารณาด้วยอยู่แล้วครับส่วนตัวท่านกันกนงวลไหมกับการที่ว่าสอรจะต้องมีมติอย่างไดอย่างหนึ่งในการที่บาาอกว่าท่านผู้บติหน้าที่ผิอในการออกคำสั่งอย่างนีฐฐนน้เออไม่กังวลครับแล้วก็ยังมั่นใจว่าผมเองในฐานะรักษากา,ารเนี่ยก็ดำเนินการตามหน้าที่และหน้าที่มีอยู่นะครับโดย ถอยหลังกลับไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายบริการโดยกองวินัยได้รับรายงานจากคณะพนักงการสอบสวนรายงานต้นต้องคดีของท่านรองสุรเชษฐ์นะครับแล้วก็เสนอความเห็นให้ผมดําเนินการตามแรมเปญตัวเองชาติปีหกห้ครับไม่กังวลพิจารณาแล้วเห็นว่าคณะกรรมการในจํานวนที่ท่านรองสุเชษฐ์ได้คัดค้านเนี่ยไม่ขัดต่อคุณสมบัติที่กฎกตองกาหนดไว้คณะกรกรมการก็จะ ดำเนินการสอบสวนพิจารณาทางวินัยต่อไปครับได้วางกรอบระยะเวลาแล้วครับว่าเท่าไหร่ผมไม่ได้วางอะไรคณะกรรมการสอบสวนมีกรอบเวลาตามที่กําหนดไว้ตามกฎกดตลออยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ท่านพลตระเวศลาวุฒิใน,นาณะประธานจะดาเนินการสอบสวนพารณาไปตามพยานหลักฐานการประชุมนะครับเป็นไปตามกรอบเวลาที่กําหนด เป็นเป็นเป็นหน้าที่ของท่านสลาวุฒิที่จะพิจารณาเองแล้วครับโดยเฉพาะของเวลานะครมีเจ็บสิบวันแต่ปรากฏว่ารองสลาวุฒนะิจะต้องอเกษียณก่อนแล้วทำไมผงไม่ตั้งรองสลาวุธทำไมไม่ไปตัง้งทะเลในการมาเป็นมาเนักงานในห้กรรมการเอ่อเรื่องกรอบเวลาผมเรียนอย่างนี้ก่อนว่าใช้ว่าภายในรวมทั้งขยายเวลาด้วยนะครับท่านสลาวุฒิอาจจะสอบสวนเสร็จก่อนท่าน กเกษียณอายุก็ได้นะครับหรืออาจจะต้องใช้เวลาในการสอบสวนเป็นระยะเวลานาน,านก็ได้นะครับาถามว่าทำไมตั้งรองสาวุธนะครับผมก็ต้องเรียนตรงๆว่าท่านรองสาวุธเนี่ยอ,อยู่ในจุดที่ทำให้ท่านการตำรวจแล้วก็สังคมผมว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็ต้องเห็นว่ามีความเป็นกลางที่สุดแล้วผมมอง ตัวประธานที่มีความเป็นกลางเพื่อความเป็นธรรมระหว่างข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับวันไหนครับวันนี้ค่ะเดี๋ยวท่านก็มานนเดนายกก็มาครับ,รรบยังยังไม่ทราบเลยยังไม่ทราบเลยเพราะว่าช่วงบ่ายก็เป็นประธานคณะกรรมการกันกรองโทษทางวินัยอีกนะครับแล้วก็บ่ายสามก็ประชุมกตรอถูมั้ยครับครับยังไม่ทราบเลยครับครับโอเคนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับจริงๆครับยังไม่ทราบเลยใช่ครับยังไม่ทราบเลยครับครับความคืบหน้าคดีของขอเป็นไงบ้างตอนนี้เอ่อได้สอบฐานความคืบหน้ากับท่านพลตำรวจตีอัจฉรินะครับผู้ังคับการนครบาลสองก็ทราบว่าขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน ในหน้าที่ของข้าราชานสอบสวนอยู่ครับได้สอบถามความคืบหน้าก็มีเพียงเท่านี้ครับท่านคะหนึ่งในคณะกรรมการที่นาววนัยที่บอกว่ามีเป็นผู้ขัดแย้งของอุกโตปค่ะเมื่อวานท่านประธานบอกว่าเป็นอำนาจของท่านที่จะิจรณาตรงนี้ท่านจะมีการใช้ทที่เปลี่ยนตัวผมอธิบายอย่างนี้ครับเผมได้รับทราบแล้วครับว่าท่านรองกรรเชษฐ์มีหนังสือยืน่นคัด้ันในเรื่องคณะกรกรมก,การคณะกรรมการบางท่านนะครับ เ,เรียนว่าเป็นสิ์โดยถูกต้องและชอบธรรมของท่านลองสุอรเชสตามกฎคอตลอนะครับแต่กระบวนการขั้นตอนต่อไปนครนอน,นี้อยู่ในกระบวนการที่กองวินยัยผมสั่งให้กองวินัยได้ไปพิจารณาและเสนอความเห็นการเสนอความเห็นต้องเป็นไปตามกฎกอตลอดครับว่าคณะกรรมการท่านใดขัดต่อคุณสมบัติที่ท่านลองสุรเชสคัดค้านหรือไม่นะครับหากขัดขัดคุณสมบัติ และเป็นไปตามที่ท่านรองสุรเชษได้ยื่นคำคัดค้านนะครับก็จะต้องมีการพิจารณาเปลี่ยนตัวเพื่อไม่ให้เป็นกรรมการอันนี้ถือว่ามันเป็นกระบวนการให้ความเป็นธรรมและเป็นการถ่วงดุลระหว่างคณะกรรมการกับผู้ถูกกล่าวหาแต่ถ้าจึงจึงจึงได้มอบหมายแล้วก็สั่งการออกมาเป็นคำสั่งที่17 7ให้ท่านสารวุฒิเป็นประธานในเรื่องนี้ย้ำครับว่าเพื่อความเป็นธรรมนะครับกับ ผู้ถูกกล่าวหาด้วยคราสลายมุขเราสายมุขคอว่าตกใจแล้วก็รู้ว่าตัวเองจะเกษียณเขาสงสัยว่าทำไมยังต้องตั้งแต่เขาก็ยินดีที่จะรับหน้าที่อยากใช้คําว่าตกใจเลยครับเป็นข้าราชการตํารวจก็ต้องมีหน้าที่าาท,ที่จะต้องรับภารกิจต่างๆนะครับโดยชอบด้วยกฎหมายครับหมายว่าท่านเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเสร็จทันก่อนเกษียณนะครับอันนี้มองว่าอย่างไงบ้า ไม่มีควาว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจครับเพราะเป็นเรื่องที่ประธานและคณะกรรมการต้องอพิจารณาตามขั้นตอนและกระบวนการที่กําหนดไว้ในกฎกตอรและกฎหมายครับคถ้าพูดถึงออยากให้จบก่อนที่านสาวุฒิเกษีไม่มีความคิดว่าจะจบก่อนหรือไม่จบก่อนเหมือนกันนะครับผมให้เป็นการดําเนินการของคณะกรรมการไปตามบทบาท ขบวนการและขั้นตอนของคณะกรรมการโดยผมยืนยันว่าไม่เข้าไปแทรกแซงเด็ดขาดครับจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ,การจะพิจารณาไปตามพยานหลักฐานแล้วก็การร่วมประชุมของคณะกรรมการครับถ้ารอสปาร์ีมเยอะมาถึงปายเดือดมันเยอะเองว่าจะไม่แล้วเสร็จก่อนเสียตรงที่เราได้มีการวางแผนแผนสองไว้ไหมเพราะถ้ารอสร์กไม่เสร็จถ้าจะโยนเรือร้อนมาให้ใครหรือยังไงเนี่ยผมคิดว่า เรื่องนี้ท่านสลาวุฒิก็ต้องทํางานไปตามหน้าที่ในฐานะประธานนะจำกับในเรื่องของการพิจารณาไปตามกระบวนการแต่พอถ้าไม่เสร็จนะครับถ้าไม่เสร็จเราก็ต้องไปดูในวันที่กเกษียณนะครับเมื่อท่านกเกษียณแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูว่ารองผอบอในตอนนั้นเนี่ยเป็นท่านใดแต่ก็ยังยึดหลักอยู่บนความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาเสมอครับอันนี้คือหลักเลยนะครับแล้วก็ หลักอีกอย่างหนึ่งคือต้องพิจารณาไปตามกฎหมายแล้วก็ระเบียบและกฎกอตรลที่กําหนดไว้รอผบปไปนี่คือเป็นรอบริหารหรือว่าต้องเป็นเจเในส่วนที่จมาก,ก็ก็ต้องไปดูวันวันนั้นครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะว่าใครจะถูกเสนอชื่อเป็นผบนแล้วก็ใครจะได้รับมอบหมายลักษณะงานอะไรบริหารสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปราม,จรมเจเลตระบวดแห่งชาตินะครับหรือแม้กระทั่ง ฝ่ายกฎหมายและคดีก็ยังไม่ทราบเลยถูกไหมครับเมื่อเรายังไม่ทราบผมก็ยังไม่ได้ไปคิดถึงวันนั้นเพราะตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าวันหน้าจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ค่อยไปดูวันนั้นดีกว่ารนายัางยังยังไม่มีครับยังไม่มีว่าท่านเรียกพบหรือว่าเชิญไปนะครับแล้วก็ ผมว่าเป็นหน้าที่ฝ่ายเลยขานุการมากกว่าผมอยู่ในฐานะของรองประธานแล้วก็กรรมการด้วยครับการแต่งในพนี้เป็นลักษณะการแต่งในคนแก้มดิ่งอย่างเดียวไม่มี้อกวาละอย่างพิจารณาผู้ช่วยกระือไม่มีครับเป็นในพลที่จะเกษียณอายุราชการนะครับตามพระบัญญัติขชาตินะครับซึ่งใช้ข้อกําหนดกอตลปี6ผ่านมติ เห็นชอบของกตลอมาใช้ครับไม่มีนคนที่ข่าวว่าจะอหายให้ผู้ช่วยเป็นเอกไม่มีครับไม่มีไม่มีครับมีสข่าวว่าได้ัเรื่องอเรียนจเดี๋ยวนะขอคําถามทุดท้ายนะก็ต้องประชุมคณะกรรมการปปงครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากในตํารวจท่านหนึ่งไหมคะที่บอกว่าเป็นลูกน้องของติ๊กโจทหารที่มาไร่างกายค่ะเป็นส่าที่ผมยังไม่ทราบนะผมยังไม่ทราบเลยครับยอ๋อผมยังไม่ทราบครับ เอ่อถ้ามีจริงก็มีหลายช่องทางที่จะร้องเรียนได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการร้องเรียนที่รายการตํารวจหรือกรอตรอลนะครับเอ่อหรือเอ่อร้องเรียนตามระบบเรื่องการร้องเรียนต่อต่อหุ้มชาของตรอก็ได้แต่ผมยังไม่ทราบรายละเอียดนี้ครับเขาเอ่อที่มีข่าวหรือว่า